อ้าวพี่อาทิตย์ครับวันนี้คุยกันนะครับสถานการณ์ของตลาดทุนวันนี้เนี่ยโอ้โหมันมีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศพอสมควรใช่ไหมฮะพี่อาทิตย์ฮะ
ค่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ คือสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์แห่งการประชุมของธนาคารกลางต่างประเทศนะครับ ก็มีหลายๆธนาคารที่ทุกคนเนี่ยเฝ้าจับตามองนะฮะ โดยเฉพาะวันนี้ก็จะมีทาง บี โอ เจ ของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งล่าสุดก็ยังไม่ได้เห็นผลประชุมออกมานะครับ คุณคุณมนต์คุณแสบครับ
ครับ
ค่ะ
เขาเพิ่งประชุมสิบโมงครับ ผมก็คิดว่าจะมีข่าวหลุดออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มียังไม่มีฮะพี่อาทิตย์ฮะ
ยังใช่ไหมคะ
ยังครับ ยังครับ
ครับครับครับอ้าวนะฮะอ่าสิ่งสิ่งที่เราจับตาคืออะไรครับพี่อาทิตย์ครับ
<chuckles>
ก็คงเป็นแนวนโยบายนะครับว่าตัวดอกเบี้ยนะครับนโยบายของญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งปัจจุบันมันติดลบ
อืม ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการขยับขึ้นมาเป็น
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไหมหรือจะเป็นศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
เลยนะครับนั่นก็เป็นข้อกังวลของตลาดนะครับทำไมมันถึงเป็นข้อกังวลนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยดอกเบี้ยของญี่ปุ่นมันต่ำมากคนก็เลยไปกู้นะฮะเงินจากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับแล้วก็ไปแสวงหาเขาเรียกว่า
ค่ะ
search for yield ไปแสวงหาผลตอบแทนที่อื่นที่ไม่ใช่ในญี่ปุ่นนะครับก็จะมีการ
อืม
กู้เงินไปลงทุนในอเมริกาไหมกู้เงินไปลงทุนในไทยไหมนะครับทีเนี้ย
ค่ะ
พอดอกเบี้ยมันกลับทิศ นะก็คือมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคนก็เกิดความวิตกกังวลว่าอ้าวคนที่กู้เงินจากญี่ปุ่นไปเนี่ยนะครับจะมีการขายเงินลงทุนที่ตัวเองไปลงทุนไว้เพื่อเอาเงินไปคืนหนี้หรือเปล่าซึ่งเขาเรียกกันง่ายๆก็คือเยน carry trade นะครับนั่นคือข้อกังวลนะครับ
อืม
ถามว่าเรามีมุมมองอย่างไรนะครับเราเรายังไม่ได้วิตกอะไรมากมายขนาดนั้นกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยของญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้ว่าของญี่ปุ่นเองผู้ว่า บี โอ เจ นะครับเขาก็ส่งสัญญาณต่อเนื่องว่าโอเคเขาอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อในปัจจุบันของเขาเนี่ยมันก็อยู่ในระดับที่ สู่เป้าหมายของเขาแล้วก็คือเกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่าจ้างแรงงานในญี่ปุ่นก็เพิ่งมีการปรับขึ้นเนี่ย มีการพูดคุยกันว่าจะปรับขึ้นเนี่ยเป็น ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในรอบ สามสิบ ปีมันก็สมเหตุสมผลที่เขาจะอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้แต่เขาจะยังดำเนินนโยบายผ่อนคลายการเงินต่อไปนะ
อืม
นะครับเขายังไม่ได้เข้มงวด นะครับพวก คิว อี พวก คิว ที ที่เขายังซื้อพวก อี ที เอฟ เนี่ยเขาก็ยังทำต่อนะครับมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยสบายใจครับคุณแซม
อืม
นะครับแล้วก็ตัวดอกเบี้ยที่เราเห็นจากสมมติถ้ามันจะขึ้นจริงๆนะจากลบ ศูนย์จุดหนึ่ง มาเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ยังต่ำอยู่ นะครับมันก็ยังต่ำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันยังไม่ถึงขนาดที่จะก่อให้เกิดเยน carry trade เกิดขึ้นในช่วงเวลาอันใกล้
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้คือในมุมมองของตลาดมันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อ่า ก็ไม่ต้องอ่าฟังฟังพี่อาทิตย์กำลังบอกว่าก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีการขายสินทรัพย์ทั้งหลายแหล่เพื่อที่จะเอามาคืนเงินเยนอ่าสินทรัพย์มันก็ยังเคลื่อนไหวตามปกติของมันไปถูกไหมฮะ
ครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น ใช่ใช่ครับ
อ๋อครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็อันนี้คือภาพของ
ค่ะ
บี โอ เจ แต่ พี่อาทิตย์ผมก็สังเกตนะดอลลาร์มันก็ยังแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะโดยเฉพาะเอ่อคือคือก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวเรื่องของอ่าญี่ปุ่นจะขึ้นดอกเบี้ยเลยฮะพี่อาทิตย์
อ่า ใช่ใช่นะครับ คือภาพที่มันเห็นตอนนี้คือณตอนนี้คือการตีความของตลาดนะ ยังไม่ได้เห็นสิ่งที่ออกมาจาก บี โอ เจ จริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงได้เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าหากว่าทุกอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันสวนทางกับที่ บี โอ เจ ทำถูกไหมฮะ
อืม
สมมุติ แทนที่เขาจะขึ้นดอกเบี้ยศูนย์เป็นศูนย์เฉยๆเนี่ยอาจจะขึ้นเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างเงี้ย negative surprise นะ
โอ้โห
อื ม
โอ้ยอย่างนั้นเจอเลยแหละครับผมเออ
นะครับ แล้วก็ อะไรนะ เมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่ายังดำเนินนโยบายการเงินผ่อนคลายต่อไปเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าเขาหยุดเลยเนี่ย อันนี้ก็ negative surprise นะ
ค่ะ
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นมันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ในตัวของเขาอยู่
อืม
นะครับ
อืมครับผม
ทีนี้ในมุมของดอลลาร์เนี่ยแน่นอนแหละ พอทุกคนเห็นเงินเฟ้อขึ้น เห็นน้ำมันขึ้นช่วงนี้ อ่ะ มาละเงินเฟ้อของอเมริกาลงช้าละ
อืม
เอ๊ะจะมี second wave หรือเปล่า
เออ
นะฮะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเฟดจะลดดอกเบี้ยช้าแน่ๆนะครับแทนที่จะลดดอกเบี้ยเดือนพฤษภาก็ขยับไปเป็นมิถุนา
ครับ อืม
แต่มิถุนาตอนนี้ที่ตลาดมองกันก็ ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะคุณมนต์คุณแสบ
ค่ะ
เออกลับมาห้าสิบห้าสิบอีกแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนปัจจุบันนะ
กลับกลับอืมฮึ
ถูกไหม
ค่ะ
มันก็เลยทำให้คนเนี่ยแห่กลับเข้าไปซื้อดอลลาร์ใหม่อีกอีกครั้งหนึ่ง
อ
อืมื
มครับผม
นะครับ แล้วก็ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเริ่มมีการพักตัวย่อตัวลงมานะครับ นี่คือภาพที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันยังไม่ได้แบบ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแบบสบายใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ารอบนี้เนี่ยธนาคารกลางต่างๆเนี่ยจะยังคงนโยบายเหมือนเดิม มันอาจจะมี negative surprise บางอย่างออกมาในถ้อยแถลงของประธาน ธนาคารกลางต่างๆได้เหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ภาพการลงทุนในช่วงนี้เป็นลักษณะแบบระมัดระวังการลงทุนอย่างที่เราเห็นครับคุณมนต์คุณแสบครับ
ครับ ครับผมวางกลยุทธ์ยังไงดีล่ะฮะพี่อาทิตย์ตอนนี้ก็เทรดแบบติดชึ่งใช่ไหมหรือยังไงฮะ
คือในส่วนตัวผมนะ ผมก็ยังมองภาพของ SET Index ในสัปดาห์นี้เป็นเป็น sideway up นะ ในส่วนตัวเลยนะนะครับ
ค่ะ
อ่าคือ ในมุมของเราเนี่ยเรามองภาพในเรื่องของการประชุมนโยบายการเงินต่างๆเนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะแบบ neutral นะฮะไม่ว่าจะเป็นของญี่ปุ่นในวันนี้ หรือจะเป็นของเฟดในวันพฤหัสเนี่ย เป็น neutral ก็คือเป็นกลาง เป็นสิ่งที่ตลาดรับรู้อยู่แล้ว ไม่น่าจะมี negative surprise อันนี้คือมุมของเรานะครับ
ค่ะ
เรามองภาพแบบนั้น แล้วเราก็มองภาพว่าของบ้านเราเองเนี่ยในปลายสัปดาห์มันก็จะมีปัจจัยบวกเฉพาะตัวเข้ามาเสริม นั่นก็คือการผ่านร่างกฎหมายงบประมาณพรบปี หกเจ็ด
ค่ะ
นะครับนี่คือมุมของเราที่เรามองว่าสัปดาห์นี้
อืม
SET Index เนี่ยมันยังจะเป็นลักษณะแบบ sideway up ขึ้นไปได้ มีโอกาสที่มันจะขึ้นไป test พันสี่ร้อย หรือทะลุ พันสี่ร้อย ขึ้นไป นี่คือมุมมองของหลักทรัพย์กรุงศรีในสัปดาห์นี้เรามองภาพแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดัชนีมันย่อตัวลงมาไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้หรือวันนี้ยังมองเป็นโอกาสในการสะสม
อืมครับผม
อืม ค่ะ
ยังมองเป็นโอกาสในการสะสม
อ่า
ไม่ไม่ได้ขายหนี ไม่ได้ขายลดความเสี่ยงอะไรนะครับ เป็น มองว่าลงมาให้ซื้ออยู่ดีครับ
ครับครับแนวรับอยู่ตรงไหนล่ะฮะแนวรับแนว
อืม
แนวรับเนี่ยถ้าเป็นวันนี้นะครับ
ต้าน
เราแนวรับนะฮะเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันก็จะเป็นโลเดิมของแท่งเขียวๆใหญ่ๆตัวนี้ก็คือหนึ่งแป หนึ่งสามแปดศูนย์ครับคุณคุณแสบครับ
ค่ะ
ครับหนึ่งสามแปดศูนย์นะครับทยอยทยอยเก็บได้นะครับ
อืม
ใช่ครับก็คือ
ส่วนแนวแนวแนวด้านบนล่ะครับ
แนวด้านบนเนี่ยถ้าเป็นเฉพาะวันนี้เนี่ยเราคิดว่ายังไม่ผ่านไฮเดิมเมื่อวานนะหนึ่งสามเก้าสามหรือจะปัดกลมๆก็ได้อะนะครับจะได้ไม่ไม่ต้องไปจำอะไรเยอะก็คือหนึ่งสามเก้าห้าตรงนี้ครับ
ครับผมอ่ะนะฮะไปที่หุ้นที่ดูน่าสนใจในวันนี้หน่อยครับพี่อาทิตย์ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นหุ้นแนะนำทยอยสะสมนะนะครับเราเลือกกลุ่มค้าปลีกวัสดุก่อสร้างกับกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง นะครับ
อ่า
ค่ะ
เพื่อดักเงินงบประมาณที่จะผ่านสภาสภาล่างนะอันนี้แค่สภาล่างนะครับในวันศุกร์
ครับ
<chuckles>
นี้ในวันศุกร์นี้นะ
ค่ะ
ส่วนวุฒิสภาเนี่ยเข้าใจว่าเขากำหนดวันประชุมวันที่ยี่สิบหก
อ่า ใช่ครับ
อาทิตย์หน้า
อืม
นะครับ แต่คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าเท่าที่เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสภาออกมาพูดกันเนี่ยนะครับทั้งท่านประธานสภาท่านวันนอร์เองก็บอกว่าน่าจะจบได้
อืม ค่ะ
อืม
ภายในก่อนเมษาเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอตัวกฎหมายงบประมาณตรงนี้มันน่าจะเบิกจ่ายได้ตั้งแต่ต้นเมษาเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มค้าปลีกวัสดุก่อสร้างที่เราแนะนำให้สะสมในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็น
อืม
global
ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ STEC นะฮะที่เป็นรับเหมานะครับ
อืม
อืม
สองตัวนี้แนะนำให้สะสม
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นเก็งกำไรหรือ trading ในวันนี้ มันคงหนีไม่พ้นกลุ่มน้ำมัน นะครับเราก็เลยเลือกปตท.สผ.นะครับ
อืม
แล้วก็ตัว SPRC เนี่ยมาเป็น top pick ในการเก็งกำไรในวันนี้ครับ
โอ้
โอ้ค่ะ
อะนะฮะวันนี้จัดสี่ตัวเลยฮะพี่อาทิตย์ฮะมาดู
<chuckles>
ใช่ครับ
global กันก่อนครับเป็นยังไงครับเชิงเทคนิค
อ่ะ global เนี่ยนะครับในเชิงของเทคนิคเนี่ยหรือถือว่าค่อนข้างสวยนะครับก็รอเบรกนะจริงๆเขาเบรกไปแล้วแหละนะครับในส่วนของ high เดิมของเขาตรงนี้นะครับก็คือสิบเจ็ดบาท นะครับทีเนี้ยก็อยู่ในช่วงของการ throwback นะฮะคือเบรกขึ้นไปนะครับก็ throwback ลงมาทดสอบนะครับถ้ายืนสิบเจ็ดบาทได้มั่นคง ซื้อเพิ่ม
อืม
นะซื้อเพิ่มนะสำหรับใครที่ยังไม่มีเพราะฉะนั้นแนวรับวันนี้ก็คือสิบเจ็ดบาทตรงนี้ครับคุณมนต์คุณแสบ
อืม ค่ะ
ครับผมอ่ะแนวรับ
นะครับแนวต้านสั้นๆก็สิบเจ็ดบาทห้าสิบ
ครับผม
ค่ะ
ต่อเลยฮะ
ต่อเลยค่ะ
มีตัวของ global แล้วก็ S Stec ใช่ไหม
มี S ค่ะ
อ่า STEC นะครับ STEC เนี่ยนะครับก็อ่าใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าราคาหุ้นมันก็แอบขึ้นมาสูงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เอา play safe นะครับก็เน้นเป็นแบบตั้งรับแล้วกันนะครับ
โอ้โห ลงมาแล้ว
อืม
ก็ใช้ high เดิมนะครับของยอดนี้ก็คือสิบบาทหกสิบนะครับเป็นแนวรับนะครับสำหรับตัว STECON นะครับ
ค่ะ
ช่วงสั้นๆก็อาจจะขึ้นไป test สิบเอ็ดบาทนะครับตรงนี้ก็คิดว่าอาจจะยังไม่ได้ผ่านขึ้นไปนะครับน่าจะแบบเห็นภาพชัดเจนจริงๆก็คือปลายสัปดาห์มากกว่าช่วงต้นสัปดาห์ก็จะเป็นแบบ sideway อยู่ตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของการแกว่งตัวรอคนที่ยังไม่มีของตั้งรับได้ที่สิบบาทหกสิบครับ
ครับไปที่กลุ่มน้ำมันกันบ้างแต่ก่อนไปกลุ่มน้ำมัน
ค่ะ
พี ที ที กับ SPRC ผมถามพี่อาทิตย์ว่า
ครับ
น้ำมันขึ้นรอบนี้เนี่ยมันมัน มันจะเป็นขาขึ้นที่ที่ยาวหน่อยไหมหรือว่ายังไงในมุมมองของพี่อาทิตย์
อืมผมคิดว่าไม่ไม่ได้เป็นยาวภาพยาวขนาดนั้นนะครับคือมันจะเกี่ยวข้องกับมุมมองของเฟดที่จะพูดถึงแนวโน้ม จี ดี พี สหรัฐอเมริกาใน วันพุธนี้ด้วยนะ
ค่ะ
อืมครับครับ
ถูกไหมเพราะว่าถ้าเขามีมุมมองที่ concern ในเรื่องของ recession เนี่ยนะครับ น้ำมันมันก็คงไปได้ไม่ไกล
อืมครับครับ
ถูกไหมว่าเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ demand นะครับแต่ที่มันขึ้นมาช่วงนี้มันขึ้นมาด้วยปัจจัยในเรื่องของ
อืม
supply นะ supply ที่
อ่า
ค่ะ
มันตึงตัวอาจจะด้วยเหตุการณ์ของรัสเซียกับยูเครนที่ยังไม่สงบเงียบ
อืม
นะครับ อาจจะด้วยเหตุการณ์ที่ supply น้ำมันในสหรัฐอเมริกามันลดลงค่อนข้างเร็วนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของ supply อยู่นะครับ มันยังไม่ได้เป็นเป็นตัวบ่งชี้ถึง demand ที่มันแข็งแกร่ง โอเค supply น้ำมันในสหรัฐอเมริกาที่มันลดลงมันก็สะท้อนให้เห็นถึง demand ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่ามันต้องดูความต่อเนื่องด้วยมันต้องดู projection ในเรื่องของ จี ดี พี ของเฟดที่จะประกาศมาในในในวันพุธนี้ด้วยนะครับ ก็เลยมองภาพของการไต่ระดับขึ้นของน้ำมันดิบช่วงนี้ยังไปได้ไม่ไกลนะฮะยังไปได้ไม่ไกล คิดว่าน่าจะอ่าชนชนแถวแถวนี้นะครับ น่าจะเริ่มตื้อๆนิดนึงนะ
ครับผมอ่ะแต่ก็มีหุ้นน้ำมัน
แปดสิบห้าเหรียญ แปดสิบห้า เหรียญสำหรับสั้นๆ
<laughs> ครับครับแต่ก็มีหุ้นน้ำมันให้มาถือให้มาเก็งกำไรกันหน่อยหนึ่ง พีที
ก็ยังพอมี room ให้เล่นอยู่
ทีอีพี ครับ
นะครับอย่างเช่นตัวสผเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเขาขึ้นมาได้ค่อนข้างดีในช่วงที่ผ่านมากำลังมา test แนวด่านใหญ่ด่านสำคัญก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ก็คือด่านเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ ใครที่ยังไม่มีอาจจะรอทะลุ หนึ่งห้าห้า ก่อนค่อย follow ก็ยังไม่สายนะนะครับยังไม่สายนะครับ
อืม
เพราะว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าในช่วงที่ก่อนหน้านี้มันขึ้นมา test แล้วมันไม่ผ่านไงคุณคุณมนต์คุณแสบมันลงมาตลอดเลยอะ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่มีใจเย็นก็ได้
อืม
อืม
อาจจะรอขึ้นมายืน หนึ่งห้าห้า แล้วค่อย follow ตามก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งหกศูนย์ ถ้าใครมีอยู่แล้วก็อาจจะ let profit run ไป แล้วก็กำหนดจุดล็อกกำไรเอาไว้ก็ได้นะครับสำหรับปตท.สผ.ครับ
อืม
ครับผมอ่ะนะครับอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
SPRC ครับ
อ่า SPRC ตัวนี้น่าสนใจนะครับ เพราะเมื่อวานนี้ค่าการกลั่นนะโรงกลั่นสิงคโปร์นะคุณมนต์คุณแสบมันขึ้นไปที่หกเหรียญแปดสิบเซนต์
อืม
นะครับ วันก่อนมันอยู่ที่ ห้าจุดเก้า เหรียญนะฮะคือปลายสัปดาห์ที่แล้วมัน ห้าจุดเก้า เมื่อวานนี้ขึ้นมาเป็น หกเหรียญแปดสิบเซนต์ก็คือกระโดดขึ้นมาเกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็ได้
มันเกิดจากอะไรฮะ
sentiment บวกในเรื่องของราคาน้ำมันดิบเข้ามาเสริมอีกนะครับมันยิ่งทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยเกิดความมั่นใจว่างบของ
ครับ
SPRC หรือว่ากลุ่มโรงกลั่นทั้งกลุ่มนะในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยน่าจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้
อืม
อืม
จากที่ขาดทุนใน คิว สี่ เพราะฉะนั้นธีมหุ้นนะที่ท่านจะเล่นงบ คิว หนึ่ง เนี่ยนะฮะมีกลุ่มค้าปลีกเล่นได้ กลุ่มโรงกลั่นเนี่ยเล่นได้นะครับถามว่าเล่นไปจนถึงไหนก็ใกล้ๆประกาศงบท่านก็ขายล็อกกำไรออกมาครับ นะครับซึ่งมันจะกินเวลาไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะสำหรับกลุ่มโรงกลั่นยังพอเล่นได้
อืม
อืม
ครับผม
ค่ะ
แนวรับแนวต้านของ SPRC ครับ
อ่าแนวรับนะครับสำหรับตัว SPRC แปดบาทเก้าสิบสตางค์ครับนะแปดบาทเก้าสิบสตางค์หรือเอาเก้าบาทกลมๆก็ได้นะครับเก้าบาทแปดบาทเก้าสิบตรงนี้รับได้นะครับแล้วก็จะมีแนวต้านอยู่ที่เก้าบาทสี่สิบครับในช่วงสั้นๆครับผม
อืม
ครับผมอ่ะ
ค่ะ
พี่มนต์คำถามได้เลยครับ
คำถามแรก SCC ค่ะยังน่ารับไหมคะ
ปูนใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะนะฮะ
อืม
อ่ะนะครับในภาพของปูนใหญ่คือจริงๆเนี่ยถ้าเราเห็นราคาปิโตรเคมีของ ไอ วี แอล นะนะครับที่เขาประกาศมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทิศทางมันดีขึ้นนะคุณมนต์คุณแสบเพราะฉะนั้นในส่วนของปูนซีเมนต์เองเนี่ยมันก็น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าแท็กติกในการเล่นนะครับเวลาในการเล่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ปูนซีเมนต์เนี่ยมักจะ ขึ้นช้ากว่า จี ซี ในวันที่น้ำมันดิบมันเป็นขาขึ้น
ค่ะ
อืม
ถูกไหมเพราะว่า
อืม
จี ซี เขาใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นวัตถุดิบถูกไหมครับซึ่งก๊าซธรรมชาติเนี่ยกว่าราคามันจะปรับขึ้นตามราคาน้ำมันเนี่ยมันจะแหลกไปประมาณสักหกเดือนแต่ของปูนซีเมนต์เนี่ยเขาใช้น้ำท่าเป็นวัตถุดิบ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวน้ำท่าตรงเนี้ยมันจะขึ้นตามราคาน้ำมันทันที
อืม
คือวันต่อวันเลยนะครับตอนนี้น้ำมันเป็นไงมันขึ้น
ค่ะ
นะมันขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักในการเล่นปิโตรเคมีเนี่ยท่านก็ขาย SCC ไปซื้อ พี ที จี ซี
อืม
อืม
ค่ะ
เป็นลักษณะของการ pair trade นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของปูนซีเมนต์เนี่ยนะครับถามว่ามันจะลงมาแบบ new low ไหมผมคิดว่ามันคงไม่ลงแล้วแหละเพราะว่า ส่วนต่างผลิตภัณฑ์เขามันเริ่มฟื้นตัวแต่มันอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบแรงได้ใจเหมือนกับ พี ที จี ซี ที่เขาเล่นในเรื่องของ ราคาน้ำมันราคาก๊าซมากกว่าครับ
อืม
อืม
ครับผมอ่ะตรงนี้ยังไงดีฮะต้องมีจุด
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ
คัดลอสแนวรับแนวต้านตรงไหนไหมฮะ
ถ้ายังไม่มีนะถ้ายังไม่มีผมว่า Wait and See อาจจะรอรับบริเวณโลเดิมแถวสองหกสอง
อืม
นะครับแต่ถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็
อืม
มันยังไม่ได้มีอะไรเสียหายที่เป็นภาพเสียหายนะครับก็ยังถือต่อได้ครับสองหกสองถ้าจะคัดก็คือถ้าหลุดสองหกสองคัดครับ
อืม
ครับผม
ค่ะอ่ะอีกตัว TASCO ค่ะ
อ่า
อ่า TASCO ก็คล้ายๆกันกับปูนซีเมนต์นะครับต้นทุนเขาคือน้ำมันน้ำมันขึ้นตัวนี้ก็ไม่น่าสนใจในเชิงของ sentiment นะครับอ่าอันตัวนี้อาจจะต้องรอปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะแหล่งน้ำมันดิบจากเวเนซุเอลาเนี่ยตอนนี้เราก็ไม่ได้ติดตามในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะครับว่าทาง TASCO เนี่ย ไปได้แหล่งน้ำมันดิบจากเวเนซุเอลาเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ถือตัวนี้อยู่ก็อาจจะต้องติดตามข่าวตรงนี้เพิ่มเติมนะครับถ้าในเชิงของ price pattern นะครับหลุดนะครับหลุด สิบห้าบาทหกสิบ cut ครับตัวนี้นะฮะถ้ายังไม่มียังไม่เอาครับ
ค่ะ
wait and see ครับ
ค่ะและตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ BJC นั่นแหละค่ะนักลงทุนก็ถามว่ายังจะรอรับได้อีกไหมคะ BJC
อ่า
ตัวนี้น่าสนใจครับนะครับตัวนี้น่าสนใจในเชิงของพื้นฐานแล้วก็
ค่ะ
ในเชิงของ price pattern นะครับดูดูน่าสนใจทุกอย่างเลยในตอนนี้นะครับคืออย่างนี้ถ้าท่านไปดูผลประกอบการของ
ค่ะ
BJC ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขาเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาตั้งแต่ไตรมาสที่สี่แล้ว
อืม
นะครับแต่ราคาหุ้นเนี่ยยังไม่ได้ตอบสนองในทิศทางบวกนะครับนั้นตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวในหุ้นโซนต่ำที่เราเลือกเป็น top pick ของเราด้วยในช่วงนี้
ค่ะ
นะครับสำหรับ BJC วันนั้นลงมาเป็นโอกาสซื้อครับ
อืม
ลงมาเป็นโอกาสสะสมครับ
ค่ะ
ยี่สิบห้าบาทตรงนี้สะสมได้ครับ
อืมครับผมอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่อาทิตย์ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม